สวัสดีครับ วันนี้อยากจะมาอัปเดตข่าวสารนะในวงการคริปโตนิดหน่อยนะครับ ก็มีข่าวดีนะครับสำหรับตัว Cardano ADA นะครับ ก็ได้รับการยอมรับจากสถาบันมากขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็คือทางกองทุน Grayscale นะครับ ซึ่งเป็นกองทุนที่ถือ Asset ที่เป็น Digital Asset เนี่ยที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกกองทุนหนึ่งนะครับ ก็เขาได้เพิ่มตัว Cardano หรือว่า ADA เนี่ยเข้าไปในพอร์ตแล้วนะครับ ซึ่งในสัดส่วนประมาณ 4.26% นะที่เป็น Cardano นะครับ ซึ่งถ้าจะดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้พอร์ตของเขาก็เป็น Bitcoin นะฮะมีอยู่ 67% นะครับ แล้วก็รองลงมาเป็น Ethereum นะฮะ แล้วก็ Cardano Ethereum 25% นะฮะ Cardano 4.26% นะครับ แล้วก็ Bitcoin Cash 1% นะครับ แล้วก็ Litecoin 0.99% แล้วก็ Chainlink 0.86% อันนี้เป็นกองทุนที่เป็น large cap นะก็คือเป็นกองทุนที่ถือตัวคริปโตที่มีมูลค่า market cap เกิน 10 billion ล้านเหรียญขึ้นไปนะ ก็คือหมื่นล้านเหรียญขึ้นไป เราจะเรียกว่าเป็น large cap นะครับอันนี้ก็เป็นตัวกองทุนที่เป็น large cap นะเขามี mid cap แล้วก็รู้สึกเขาจะมี mid cap แล้วก็ small cap ด้วยนะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับของ Cardano ก็ได้รับการยอมรับจากสถาบันนะ ซึ่งจริงๆกองทุน Grayscale เนี่ยปัจจุบันเนี่ยเข้าใจว่าถือทรัพย์สินเนี่ยทั้งหมดอยู่ประมาณ 30,000 ล้านเหรียญนะครับ ซึ่งถ้าเป็น Cardano อยู่ประมาณ 4%เนี่ยก็เป็น Cardano อยู่ประมาณ 1.2 พันล้านเหรียญนะที่เป็น ADA อันนี้ก็เป็นข่าวดีนะครับของตัว Cardano ที่ได้รับการยอมรับจากสถาบันมากขึ้นนะ ก็คิดว่าในอนาคตน่าจะมีกองทุนหรือว่าสถาบันการเงินอื่นๆเนี่ยเข้ามาถือตัว Cardano มากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าดูราคาตอนนี้ Cardano อยู่ที่ประมาณ 1.3 นะ 1.3 เหรียญนะครับ ก็เดือนประมาณเดือน September ช่วงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาจะ launch ตัวAlonzo Mainnet แล้วนะ ก็เป็นช่วงที่สามารถให้ทาง DApp ต่างๆนะ หรือว่าโปรเจกต์ต่างๆเนี่ยเข้ามาย้ายมาใช้เครือข่ายของ Cardano ได้อย่างเต็มที่แล้วนะ ในช่วงเดือนราวๆ September เป็นต้นไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า เดี๋ยวตอน September เนี่ยราคาจะขึ้นไปเท่าไหร่นะแต่ว่าการที่มีข่าวที่มีกองทุนต่างๆเข้ามาถือตัว Cardano เนี่ยก็เป็นข่าวดีนะทำให้ Fundamental หรือว่าการยอมรับของตัว Cardano เนี่ยก็มากขึ้นนะครับ ก็หวังว่าอนาคตจะ พอร์ตจะเริ่มเยอะขึ้นนะจะถือตัว ADA มากขึ้นตอนนี้ก็ 4% ก็ถือว่า เป็นอันดับ 3 นะครับ ในตัว Digital Asset ที่เป็น Large Cap นะที่มี มูลค่า Market Cap มากกว่า 10 billion ดอลลาร์ขึ้นไปนะครับ โอเค ทีนี้ลองมาดูตัว Bitcoin บ้างนะฮะ Bitcoin ตอนนี้ก็ราคาก็วิ่งอยู่ที่ประมาณ support ที่ประมาณ 30,000 ต้นๆนะถึงประมาณ 40,000 นะครับ 30,000 ต้นถึง 40,000 อยู่นะ ซึ่งถ้าจะดูกราฟเนี่ยก็เป็นกราฟที่เป็น weekly นะครับก็ ถ้าจะดูเทียบกับตัว RSI เนี่ยก็จะเห็นว่า ยังมีแรงขายเยอะอยู่นะยังเป็น oversold อยู่ นะครับ แล้วก็มีกราฟตัวหนึ่งที่ผมไปเจอใน Twitter นะครับเป็นของ Rekt Capital นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่ วิเคราะห์ ราคาของตัว Bitcoin นะซึ่งตัวนี้เขาก็ เอากราฟนี้มาวิเคราะห์ดูซึ่งเอามาจากเว็บไซต์ lookintobitcoin.com นะครับ ก็อันนี้เขาให้ดูนะครับมันเป็นกราฟ P multiple นะครับก็คือเป็น P multiple เป็น indicator ตัวหนึ่งนะที่ใช้วัดโมเมนตัมของ Bitcoin นะครับซึ่ง ถ้าเส้นสีแดงเนี่ยมันไปอยู่ในโซนสีแดงตรงเนี้ยก็ จะเป็นช่วงที่ Bitcoin ขาขึ้นนะก็คือทำ all time high นะแต่ว่า ถ้ามาอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นช่วงที่เป็นขาลงนะครับก็คือ ราคา Bitcoin ก็จะย่อลงมานะครับ โดยที่กราฟเนี่ยเขาก็ไฮไลท์ให้ดูว่า ในกรอบสีน้ำเงินเนี่ยที่ผ่านมาในอดีตเนี่ย เราจะเห็นว่าอันนี้เขาลองยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า คือเนี่ยถ้าเราดูณปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นว่าตอนเนี้ย เส้น P multiple เนี่ยมันอยู่ในกรอบสีเขียวแล้วนั่นหมายความว่า เราใกล้จะอยู่ในจุดต่ำในจุดที่ราคา Bitcoin เนี่ยจะอยู่ในจุดที่ต่ำที่สุดแล้วนะครับ ซึ่งเขายกตัวอย่างให้ดูว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย มัน เส้น P multiple เนี่ยมันจะแตะ มันจะอยู่ในกรอบสีเขียวอยู่2ครั้งนะโดยที่การแตะครั้งที่2เนี่ยการแตะจุดต่ำสุดครั้งที่2เนี่ยจะทำให้ราคา Bitcoin ย่อต่ำที่สุด นะอันนี้เขาไฮไลท์ให้ดูอย่างจุดนี้ ราคา Bitcoin ยังไม่ต่ำที่สุดนะพอมาแตะอีกรอบหนึ่งมันขึ้นไปก่อนแล้วก็มาแตะอีกรอบหนึ่งแล้วทำให้ Bitcoin ย่อลงมาอีกทีหนึ่งนะครับส่วนในกรอบนี้เหมือนกันนะก็คือ ช่วงที่มันอยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยราคา Bitcoin ก็ย่อลงมานะครับแต่ว่ายังไม่ต่ำที่สุดนะครั้งที่2ที่มันแตะตรงนี้จะเป็นจุดที่ต่ำที่สุดตรงนี้ ครั้งนี้เหมือนกันนะครับก็คืออยู่ในโซนที่ต่ำที่สุดในโซนสีเขียวก็ย่อลงมานะครับ แต่มีย่อลงมาหลังจากนั้นนะก็คือ ตรงนี้ก็ ทำให้ มีต่ำลงมาอีกนะครับ ส่วนครั้งนี้เขาชี้เห็นว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะก็คือ มันถือว่า มันยังอยู่ในจุดที่เรียกว่า ไม่ได้ คือความแตกต่างระหว่างการอยู่ในโซนสีเขียวใน2ครั้งเนี่ยราคา Bitcoin ไม่ได้ต่างกันมากนะครับ ซึ่งตอนเนี้ย ปัจจุบันนี้เองเนี่ยเส้นเนี่ยมันก็อยู่ในโซนสีเขียวอยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราจะดูอีกกราฟหนึ่งที่เขาลองเขียน trend line ขึ้นมาเนี่ย เขาก็ จะแสดงให้เห็นว่าการที่มันอยู่ในจุดที่อยู่ในโซนสีเขียวเนี่ยมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะมันไม่ได้ต่ำเหมือนแต่ก่อนแล้วอย่างตอนนี้มันอยู่ในจุดนี้มันก็เริ่มสูงเทรนมันเริ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะแล้วก็อยู่ในจุดนี้ แล้วก็สูงขึ้นมาเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้อยู่นะเพราะฉะนั้น ถ้าจะดู indicator ตรงนี้เนี่ยก็ เป็นไปได้ว่าราคา Bitcoin อาจจะย่อลงอีกนะเพราะว่าเส้นเนี่ยมันยังไม่ได้แตะเทรนตรงนี้เลยนะครับ มันยังไม่แตะเส้นสีน้ำเงินที่เขาวาดเทรนตรงนี้มาเลยนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่า รอบเนี่ย เส้น P multiple เนี่ยมันยังไม่อยู่ในโซนสีแดงเลย นะครับ นั่นหมายความว่า cycle รอบนี้เองเนี่ย ถ้าจะมองอีกมุมหนึ่งคือมันก็ยังไม่ได้ทำมันยังไม่ได้อยู่ในจุดที่สูงสุดหรือว่า ยังไม่ได้ all time high ที่ราคา 60,000 นะครับถ้าจะเทียบในข้อมูลในอดีตที่ผ่านมานะครับเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย ทุกครั้งที่ Bitcoin ทำ all time high เนี่ยเส้น P multiple เนี่ยจะอยู่ที่ในโซนสีแดงตลอด นะถ้าเราจะดูตรงนี้ แต่ว่าครั้งเนี้ย หลังจาก halving ปีที่แล้วเนี่ยเราก็ยังไม่เห็น เส้น P multiple เนี่ยอยู่ในโซนสีแดงอยู่ ถ้าจะตีความอีกอย่างหนึ่งก็หมายความว่าเรายัง รอบนี้ Bitcoin ยังไม่ได้ทำ all time high นะครับ ซึ่งใน Twitter ของ MM Crypto นะซึ่งเป็นช่อง ใหญ่อีกช่องหนึ่งนะใน YouTube ก็มีนะครับแล้วก็ใน Twitter เนี่ยเขาก็มีการมาวิเคราะห์เหมือนกันนะครับ อันนี้เขาลองวิเคราะห์นะฮะกับตัว Wyckoff Accumulation Phase นะครับว่าตอนเนี้ย Bitcoin เนี่ยมันอยู่ในเฟสที่เท่าไหร่นะ ซึ่งทางคริสเนี่ยที่เป็นเจ้าของช่อง MM Crypto เนี่ย เขาวิเคราะห์ว่าตอนนี้เนี่ยราคา Bitcoin เนี่ยอยู่ในเฟส C อยู่ นะเฟส C ตรงนี้อยู่ ซึ่งถ้าเราจะดูใน Wyckoff เนี่ยก็คือมันอยู่ในตรงนี้อยู่นะครับ นั่นหมายความว่า step ต่อไปเนี่ยมันจะขึ้นไปอยู่ที่เฟส D แล้ว นะแต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะมีการย่อลงมาอีกนะครับแต่ไม่แน่ใจว่ามันจะย่อ กลับมาที่จุดไหนนะ คือถ้าจะดูตรงนี้เนี่ยประกอบกันเนี่ยก็คิดว่าน่าจะย่อลงมาอีกจากราคาที่เป็นอยู่ตอนนี้นะน่าจะมีย่อลงมาอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งทางคลิปเนี่ยเขามองว่าตอนนี้จะอยู่ในเฟส C คาบเกี่ยวกับ กำลังเข้าไปที่เฟส D อยู่นะซึ่งเขามองว่า step ต่อไปเนี่ย ถ้ามันอยู่ในเฟส D เนี่ย step ต่อไปเนี่ย ประมาณวันที่ 17 July หรือ17 กรกฎาคมเนี่ยราคาน่าจะอยู่ประมาณ4ขึ้นไปอยู่ที่ประมาณ 40,000 กว่านะหรือ 42,000 นะ target เฟส D เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 42,000 นะ อันนี้ก็เป็นการวิเคราะห์นะของทาง เล็ก Capital แล้วก็ทางคลิปนะฮะในช่อง MM Crypto นะครับ ก็รอดูกันนะว่าในช่วงเดือนกรกฎาเนี่ยมันจะ ราคา Bitcoin เนี่ยมันจะเป็นไปตาม Wyckoff Accumulation หรือเปล่านะครับ มันก็เป็นไปได้ทั้งสองทางนะฮะอาจจะไม่เป็นไปตามนี้หรืออาจจะ ลงมาจากนี้ก็ได้นะครับ แต่สิ่งหนึ่งนะที่อยากให้เห็นก็คือตอนนี้ Fundamental ของ Bitcoin เนี่ยนับวันก็ดีขึ้นทุกวันนะเพราะว่า มีการ ยอมรับขึ้นทุกๆวันนะ อย่างล่าสุดเนี่ยทางเยอรมนีนะ ก็ออกกฎหมายนะครับให้กองทุนอีกประมาณ 4,000 กองทุนเนี่ย สามารถที่จะลงทุนใน Bitcoin ได้นะฮะ ซึ่งถ้าจะคิดเป็นเงินเนี่ยก็ประมาณ350 billion ยูโรนะฮะหรือว่า350 billion ก็ 350,000 ล้านยูโรนะครับหรือว่าคิดเป็นเงิน USD เนี่ยก็ประมาณ415พันล้าน USD นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะที่ทาง กองทุนต่างๆในเยอรมันเนี่ยก็จะสามารถที่จะมาลงทุนใน Bitcoin หรือว่าในคริปโตได้นะซึ่งตอนนี้ Market Cap ของ Bitcoin เนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 0.6 trillion USD นะครับซึ่ง ถ้าเราจะ มองจำนวนเงินที่จะเข้ามาอีก 415 billion เนี่ยก็ถือว่าเยอะทีเดียวนะในวงการคริปโตนะใน Bitcoin หรือว่าในคริปโตนะครับ ก็เป็นอีกข่าวดีข่าวหนึ่งนะที่เราจะเห็นว่า Fundamental ของ Bitcoin เนี่ยก็มีแต่ดีขึ้นทุกวันนะเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นบริษัทหรือว่าประเทศต่างๆเนี่ยก็ยอมรับมากขึ้นนะครับแต่ว่า ผมว่าสาเหตุหนึ่งที่เราเห็นราคา Bitcoin มันยังไม่สะท้อนให้เห็นตาม Fundamental ที่มันดีขึ้นเนี่ย คงเป็นเพราะว่าที่เมื่อไม่นานมาเนี่ยที่ทาง miner ของจีนนะก็โดนรัฐบาลจีนปราบปรามนะก็ทำให้ต้องมีการย้ายออกมา ผมคิดว่าตรงนั้นแหละที่ทำให้ราคา Bitcoin มันย่อลงมาเยอะนะครับ รวมทั้ง อีลอน มาร์กนะที่ทวิตมารอบก่อน นะโดยเฉพาะแล้วก็ ทาง miner ที่จีนเนี่ยในการที่เขาจะย้ายออกมาเนี่ยแน่นอนเขาต้องมีการที่จะขาย Bitcoin ของเขาบางส่วนนะเพื่อที่จะ เก็บเงินสดเป็นทุนออกมานะเพื่อที่จะดำเนินการ operate เพื่อที่จะย้าย ตัว operation ของเขาเนี่ยออกจากประเทศจีนมาที่ไม่ว่าจะเป็นอเมริกานะหรือว่าประเทศต่างๆในยุโรปนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากจะแชร์วันนี้นะ ก็ ยังไงก็ฝากกด ติดตามกด Subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้ผมลองทำโหวตดูนะว่าทีมงานคริปโตของเราเนี่ยมีใคร ฉีดวัคซีนไปมากน้อยแค่ไหนแล้วนะก็ ประมาณ 70% เนี่ยก็ยังไม่ฉีดนะครับอีก 30% เนี่ยฉีดแล้วนะ ส่วนตัวผมเองก็ยังไม่ได้ฉีดเหมือนกันนะครับ ก็ยังรออยู่นะก็ ทุกอย่างก็ช้ามากเลยนะครับ ก็ยังรออยู่เหมือนกันนะครับ โอเคนั่นก็เป็นข้อมูลที่ผมอยากจะมาแชร์ในวันนี้ ก็เดี๋ยวถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวผมมาทำคลิปแล้วก็แชร์เพิ่มเติมอีกทีครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ